จากที่เราพูดกล่าวมานะคะจากทั้งราชกิจจานุเบกษาประกาศเรื่องของประธานสภา สิ่งที่เราจะพูดก็คือว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าประธานสภา
เออ เขา
เขาทำหน้าที่อะไรเขาเขาทำอะไรอะคะ
เอ่อ ทำไมทำไมเขาถึงต้องอยากเป็นประธานรัฐสภาหรือทำอา
โอ้ทำไมแล้วทำไมทุกคน จะต้องแบบอุ๊ยตอนนี้มีคนให้ความสนใจเยอะมากสำหรับเรื่องของประธานสภา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เขามีบทบาทหน้าที่สำคัญอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะต้องเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะถ้าตามอำนาจอธิปไตยเนี่ยเรามีสามอำนาจด้วยกันนั่นก็คืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ
ค่ะ อืม
อำนาจนิติบัญญัตินี่ก็เป็นของสส
ค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นเอาพูดง่ายๆคือหัวหน้าอำนาจนิติบัญญัติหัวหน้านิติบัญญัติก็คือประธานสภา
อืมค่ะ
นะ หัวหน้าของฝ่ายบริหารนั่นก็คือนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อ่าสำหรับหัวหน้าของฝ่ายตุลาการนั่นก็คือท่านผู้พิพากษานะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นหัวหน้าถ้าเราจะเห็นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าความสำคัญคืออะไรอันนี้ถ้าพูดจากตามอำนาจอธิปไตยที่เรามีสามอำนาจคราวนี้ค่ะถ้าเรามาดูไล่ดูว่าเอ๊ะแล้วประธานสภาเนี่ยทำไมถึงมีความสำคัญแล้วเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะคะถ้าตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยก็มีการกำหนดหน้าที่ของประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะในฐานะประธานรัฐสภาไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ที่สำคัญเนี่ยก็มีทั้งหนึ่งเป็นกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ นะก็เป็นผู้ค้นหา
อืม
เพื่อสรรหานะองค์กรอิสระใครบ้างอะองค์กรอิสระ
อืม ค่ะ
กกตปปช ปปท
อาปปส ปปส. ด้วยไหม?
อ่าแล้วก็มี อองค์กรสิทธิมนุษยชนอ่ะกลุ่มขององค์กรอิสระนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อันที่สองค่ะเป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาตินะคะก็คือหนึ่งในประธานยุทธศาสตร์ชาติก็คือยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีที่เราใช้อยู่
อืมค่ะ
อันที่สามคือการทำหน้าที่ส่งร่างกฎหมายให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีสมาชิกรัฐสภาเห็นว่าข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอยู่นะคะจะส่งร่างกฎหมายให้ทางศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าเอ๊ะกฎหมายเนี้ย ขัดหรือเปล่า
อืม
ตรงหรือเปล่า
ค่ะ
นะและที่สี่ก็คือเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและผู้นำฝ่ายค้าน
อืม
นี่สำคัญเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นะคะในการ รับร่างค่ะคราวนี้หน้าที่ทั่วไปคุณจันทาเมื่อสักครู่นี้คือหน้าที่ของประธานสภาในฐานะของประธานรัฐสภาในการทำหน้าที่คราวนี้
ค่ะ อา
อำนาจโดยทั่วไปของประธานสภาตามข้อบังคับเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็คือ อา หนึ่ง เป็นประธานในที่ประชุม แล้วก็ต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ เออนี่สำคัญ
ซึ่ง เวลาเขามีการประชุมสภา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประธานเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่บอกว่า เอ่อ สมมุติ อะ คนนี้อยากจะพูด
ค่ะ
ก็ต้องให้ประธานอนุญาต
อา ใช
แล้วก็มี่การนำ เอ่อ พูดนำเสนอต่อที่ประชุมได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญประธานสภาเนี่ยก็ต้องวางตัวเป็นกลางเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าบอกว่า สาม นาทีก็จะต้องกดตอนสามนาทีจริง
อ่าทุกคือทุกคนต้องสาม
ๆทุกคนต้องให้เท่านั้น
ต้อง ต้อง สาม นาทีทุกคนไม่ใช่ว่าพอเห็นเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วให้
อา ค่ะ อา
ห้า ไม่ได้
เดอะ อา ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าที่ที่ สอง ก็คือการกำกับดูแลดำเนินกิจการของสภานะคะ
อืม
อ่า แล้วก็หน้าที่ที่ สาม คือควบคุมการรักษาความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม
ค่ะ
ตลอดถึงบริเวณสภาอย่าง <chuckles>
อันนี้สำคัญนะคะ การรักษาความสงบ
หลายอา หลายครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ มันก็อาจจะมีสภาล่มกันบ้าง หรือไม่บางครั้งเนี่ยก็ต้องมีการปิดสภา
เออ หรือว่าบางครั้ง
อ่าปิดการประชุมสภาก่อนเวลาอันควร
อ่า หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดประมาณว่า
นะคะ อืม
ส อ่า ในการอภิปรายแต่ละครั้งเนี่ย สส ก็อาจจะมีอารมณ์
อา
อาจะต้อง
ใช่ค่ะ
มีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะ
อา
ก็จะต้องคอยห้ามปรามเหตุการณ์ต่าง ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่บางบางครั้งคำพูดคำจา
อา ใช่
อาจจะพอมีอารมณ์บวกกับ
นะคะ
เอ่อ หลายอย่างนะคะคำพูดคำจาก็อาจจะไม่สุภาพได้เนาะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ก็ประธานสภานี่แหละ ก็จะต้องทำหน้าที่ ถ้าเป็นเวทีมวย ประธานสภาก็เหมือนกับกรรมการเนาะ
เหมือนกรรมการต้องคอยห้ามนะ
<chuckles>
ว่า
ค่ะ
อะ อย่าลืมถอนคำพูดด้วย
เอ่ออย่าชกใต้เข็มขัด อะไรประมาณนี้
ถอนคำพูดด้วย
ถอนคำพูดด้วยนะ
นะที่ว่ากันเมื่อกี้
<chuckles>
อา
ค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะ คุณจันทามีอะไรอีก
อืม เป็นผู้แทนสภาในกิจการภายนอกนะกิจการภายนอกอะไรบ้างล่ะ
อืมค่ะ
เป็นกรรมการสรรหาตุลาการอย่างที่บอกเมื่อกี้
อาอย่างที่บอกเมื่อกี้ ใช่ค่ะ
เป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ก็เมื่อกี้เลยนะคะ
อา ค่ะ
ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็คือเมื่อกี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่ง แต่งตั้งกรรมการเพื่อดำเนินการกิจการใด ๆ อันเป็นประโยชน์ต่อกิจการของสภานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของประธานสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้คือตาม ตามหลัก ทั้งข้อบังคับของกฎหมายนะคะ
อืม
คราวนี้สิ่งสำคัญนอกจากนี้ค่ะ ประธานสภาเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญหลายอย่างในการเสนอชื่อ
อืม
เสนอกฎหมาย อา เรื่องของเข้าชื่อเสนอกฎหมาย
เอ๊ะ อย่างเช่นว่าเหมือนกับว่า อาเหมือนกับว่าดิฉันเนี่ยเป็น สส แล้วอยากนำเสนอเรื่องนี้
ค่ะ
แต่ถ้าประธานสภาไม่เห็นด้วย
ค่ะ ก็ตีตกไป อา อาจจะต้องไปแก้ไข
อืม
หรืออาจจะต้องไปทบทวนกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอย่างบทบาทสำคัญก็คือการใช้ดุลพินิจในการตีความว่าร่างกฎหมายที่ประชาชนเสนอมา อันนี้คือ
อืม
สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญคือพวกเราทุกคนเนี่ยที่มีสิทธิ์ของการเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
ตามหมวด สาม สิทธิและเสรีภาพเนี่ย เราสามารถจะมีหมวดที่เราสามารถแก้ไขได้โดยการรวมชื่อกัน
อืม
นะคะ คราวนี้ก็จะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจในการตีความว่า
อืม
ร่างนี้เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายไหมขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากไม่แน่ใจตัวประธานสภาเนี่ยก็สามารถที่จะส่งเรื่องไปทางศาลรัฐธรรมนูญเพื่อช่วยตีความว่า เอ๊ะ
ค่ะ
กฎหมายนี้ขัดหรือเปล่า ขัดต่อรัฐธรรมนูญไหม
อืม
อ่า นะคะ ก็จะเป็นบทบาทที่สำคัญ ก็คือเป็นหัวหน้าของนิติบัญญัติ ฝ่ายนิติบัญญัติ คือหัวหน้าของสภาของสส
อืม ค่ะ
แหละค่ะ
อืม
ถ้าพูดง่ายๆนะคะ
อ่าพูดง่าย
โดยที่ค่ะ
ๆ ให้เห็นภาพ ก็คือแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ต้องมีหัวหน้า
อ่า มีหัวหน้า
อา ก็คือประธานสภานี่ก็คือหัวหน้าของ สส
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อืม
นี่นอกจากนี้มีการประธานสภาเนี่ยก็มีดุลดุลพินิจนะคะ ในการวินิจฉัยญัตติด้วยนะ อ่า อันไหนด่วนไม่ด่วน
อืม ค่ะ
นะ
มีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญ ๆ นะเขาก็เลยต้องมีการคัดเลือกกลั่นกรอง
ค่ะ ใช
ประธานส่ภานะคะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็เลยได้มาเรียบร้อยแล้ว
นะคะ ถูกต้องค่ะ
สำหรับในครั้งนี้
ครั้งนี้ก็มีการโปรดเกล้า
นะคะ
มีพระราชบ-อ่า
อืม
พระบรมราชโองการนะคะ ในการลงนามโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วสำหรับประธานสภาแล้วก็
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง
รองประธานสภา
ค่ะ